ถ้าเกิดเราเรียนไม่จบมหาลัยเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปทำงาน ใน industry เนี่ย ในไทยเนี่ยได้ไหมนะครับผมเนี่ยก็เคยพูดถึงเรื่องเหล่านี้มาแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้อยากจะให้ เพื่อนๆหรือท่านผู้ติดตามหรือพี่ๆที่มีประสบการณ์เนี่ย ท่านสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ไว้ให้ได้นะครับ ว่าท่านมีความคิดเห็นยังไง คนที่อยากจะเข้าสู่ industry ในสายงาน CG Animation เนี่ย ท่านคิดว่า จำเป็นจะต้องจบมหาลัยไหมนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมเคยผ่านประสบการณ์ที่ทำให้คิดถึงเรื่องนี้มานะแต่ว่ามันไม่ใช่กับตัวผมนะมันเป็นกับน้องผมนะครับเพราะว่า ตัวผมเนี่ย เป็น พี่คนโตที่พ่อแม่เนี่ยส่งเรียนนะครับอย่างเต็มที่นะครับ ตัวผมเนี่ยไม่มีตัวอย่างไม่มีแบบอย่างผมไม่รู้เลยว่าเรียนไปเนี่ยผมจะไปทำงานอะไรหรือว่ามันจะดีไหมนะรู้แต่ว่า มันมีการเขียน storyboard อันนี้อันนี้คือเริ่มแบบโง่ๆเลยควายๆเลยนะฮะซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนรุ่นพี่ผมเนี่ยก็คงจะ เริ่มด้วยอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยฮะ คือเรายังไม่ได้รู้จักมันดีหรอกส่วนหนึ่งก็คือ โชคดีที่ได้เจอสิ่งที่ เราชอบนะในส่วนใหญ่ของมันนะครับ ทีนี้น้องชายผมเนี่ยก็คืออาจารย์พัฒน์เนี่ยตอนที่เขาอยู่ปีสองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยเริ่มที่จะทำงานเริ่มสนุกแล้วก็เริ่มรับจ็อบเริ่มหารายได้ได้หลายทางจากการทำงานผลิต CG นะครับ ตอนนั้นเนี่ย ผมเนี่ยก็กำลังอินมากๆแล้วผมก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสอนเองพัฒน์ทำนู่นนี่นู่นนี่นะ คือตัวอาจารย์พัฒน์เนี่ยก็เลยใช้มายาเนี่ยได้ดีมาตั้งแต่ปีสองละแล้วก็เริ่มทำงานรับจ็อบได้ตังค์ละตอนนั้นเองเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ที่ว่า อาจารย์พัฒน์เนี่ยก็มีความคิดว่า เฮ้ย พี่พรหรือว่าพัฒน์เนี่ยจะลาออกเลยดี เพื่อที่จะ ไปทำงานดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันทำงานได้ตังค์แล้วนะครับมันเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมต้องเรียนมหาลัยอีกสองปีนะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยผมเองเนี่ยก็มีความคิดเอ็นเอียงไปในทางเอ้ยเอาเลยลาออกแล้วไปเรียนข้างนอกเพราะว่าพี่ไปเรียนข้างนอกแล้วพี่รู้สึกว่ามัน work นะตอนนั้นไปเรียนกับพี่ๆที่เป็นมืออาชีพแล้วผมเนี่ยรู้สึกว่าไอ้นั่นน่ะมันคือสิ่งที่ผม เอามาทำ portfolio ให้ดีแล้วผมมาไปสมัครงานได้นะครับ เราก็คุยกันเรื่องนี้สักครู่หนึ่งอาจารย์พัฒน์ก็คิดอยู่สักพักหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ก็เรียนจบมาได้ปริญญาตรีนะครับ ผมเนี่ยก็เติบโตมาเรื่อยๆพร้อมกับความคิดที่ว่า เฮ้ยเราเริ่มเจอเพื่อนใน industry ที่เขาไม่ได้เรียนจบเขาไม่ได้จบมหาลัยไม่มีปริญญานะครับแต่ว่าเขาสามารถมาเป็น animator มาเป็น CG artist มาเป็น Visual Effect Artist แล้วเขาก็ ก็ดูดีเขาก็ดูดีคือเขาก็เติบโตเขาก็ทำงานได้ก็ดู happy ดี ผมเนี่ยก็เลยยังอยู่กับ ความคิดเดิมครับว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้นะที่เราจะไม่ต้องจบ มหาลัยก็ได้แล้วเราเรียนข้างนอกเอานะ เราหาเรียนหลายๆที่นะเผื่องบไว้สักประมาณเหมือนจ่ายค่าเทอมสักสองเทอมแสนกว่าบาทเนี่ยเอ้ยแสนกว่าบาทเรียนข้างนอกก็โอ้ตอนนั้นเนี่ยผมมีความคิดแบบนั้นแต่ว่าความคิดเนี้ย มันเริ่มได้รับ เอ่อเหมือนเป็นความคิดเห็นอื่นเนี่ยเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ มันจะมีอยู่วันหนึ่ง ผมเนี่ยไปเจอกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่บ้านผมเนี่ยแหละพาลูกไปไปวิ่งเล่นกันทั้งสองคนเลยเพื่อนผมคนนี้เขาเรียนคณะสัตวศาสตร์นะครับ แล้วก็เขาเป็นคนที่เรียนไม่จบปริญญานะเขาเขาซิ่วออกมาก่อนเพราะว่าเหตุผลเรื่องเกี่ยวกับการเรียนแล้วมันไปไม่ได้แล้วก็ มีเรื่องอื่นมากมายที่เข้ามามันมีเหตุผลทำให้เขาเนี่ยจะต้องตัดสินใจว่า จะไปทำงานเลยจะออกมาเลยกลางคันคือคือไม่มีปริญญาแล้วก็ไปไปทำงานเลย หรือว่า จะไปจะซิ่วเนี่ยเราไปเรียนที่อื่นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเขาตัดสินใจว่าเขาจะไปทำงานเลย นะเขาจะไปทำงานเลยเพราะเพราะอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่า บ้านเพื่อนผมเนี่ย เขาค้าขายอยู่ในตลาดราชบุรีเนี่ยแหละแล้วก็เป็นร้านที่ขายดีด้วยทีนี้เราก็คุยกันไปนะเพื่อนเขาก็เล่าให้ฟังว่าณวันที่ผมเจอเขานะเขาบอกว่าวันเนี้ย เขาโอเคละเขาสามารถที่จะสืบทอดกิจการรับช่วงจากเตี่ยได้ละนะฮะแต่ว่า เขาเล่าให้ผมฟังว่าเฮ้ยพร พรยังไม่ให้ลูกนะเข้าโรงเรียนเลยเหรอเฮ้ย จะให้เขาเรียนไหมจะให้เรียนยังไงอะคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วผมเนี่ยก็คุยมาถึงเรื่องที่ว่าเฮ้ยเพื่อนมึงอะเรียนไม่จบชีวิตมันเป็นยังไงบ้างวะวันนี้เขาโอเคแล้วนะเป็นเจ้าของแล้วแต่ว่าไอ้วันที่เขาเรียนไม่จบปริญญาแล้วเขาแล้วเขาต้องออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เขาเล่าให้ผมฟังว่า มันเหมือนกับว่าโอกาสในชีวิตเนี่ย นะฮะภายใต้ระบอบระระบบนะฮะที่เราเป็นอยู่ซึ่งมันยังเป็นอยู่ถึงถึงวันนี้นะฮะโอกาสของเขาเนี่ยมัน ถูกปิดบัง เหมือน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะโอกาสของเขาถูกปิดบังหมดเลย ไม่ว่าเขาจะเข้าสเปคว่าสามารถที่จะทำอะไรได้เพื่อจะไปสมัครงานนู่นนี่นั่นนะที่มีอยู่อยู่ทั่วไปนะฮะ มันจะติดข้อหนึ่งเสมอคือ คุณไม่มีปริญญาตรีเพื่อนเล่าให้ฟังถึงความยากลำบากของการที่อยู่อยู่ภายใต้ระบบนี้แล้ว ไม่มีใบปริญญานะถึงแม้ว่าความเชื่อของตัวเองเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยเรามีความสามารถเราก็น่าจะ ทำอะไรหลายๆอย่างได้นะแต่ว่ามันไม่เสมอไปนะเพราะว่า ผมคิดว่าคนที่เก่งเนี่ยมันก็ต้องมีปริมาณน้อยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราจะพูดให้คนหลายๆคนที่เป็น เป็นคนธรรมดาเนี่ย เขาได้ประโยชน์เนี่ยผมคิดว่า มันจะมีคำหนึ่งว่าใบปริญญาเป็นใบเบิกทางเนี่ยอันนี้มันคือคำที่ผู้ใหญ่อะรุ่นพ่อแม่ผมเนี่ยเขาจะสอนเราเสมอนะครับซึ่งบางทีผมก็เชื่อบางทีผมก็ไม่เชื่อวัยหนึ่งผมก็ไม่เชื่อผมก็คิดว่า เฮ้ยมันไม่ต้องหรอกมั้งมันลุยเองก็ได้มันอยู่ที่เราอะไรเงี้ย เราอาจจะเคยเห็นภาพนี้เพราะเราเชื่อแบบนี้เราก็จะให้ภาพนี้มันใหญ่เสมอนะเราเห็นเพื่อนคนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่เห็นจบเลยทำไมเขาดีนะเราเห็นผู้ใหญ่คนนี้ใกล้ตัวเฮ้ยเขาเขาเรียนไม่เห็นสูงเลยทำไมเขารวยแต่ว่าเมื่อเพื่อนผมคนนี้ให้ความคิดเห็นว่า เฮ้ยเนี่ยเขาเขามีทุกอย่างเลย เขาตรงสเปคทุกอย่างเลยแต่ว่าเวลาเขาไปสมัครงานเนี่ยไม่มีที่ไหนใครรับเขาเลยถึงแม้กระทั่งงานที่เขาคิดว่า เฮ้ยงานแค่นี้เขาน่าจะได้นะแต่เขาก็ไม่ได้นะอันเนี้ยมันเป็นภาพหนึ่งเลยที่ทุกทุกวันนี้เวลามีน้องๆหลายคนเนี่ย โทรมาถามผมเกี่ยวกับประเด็นตรงเนี้ย ผมเนี่ยจะตอบ อย่างเป็นกลางมากเลยว่า เฮ้ยชีวิตเราเนี่ย มันไม่ได้มีงานแค่อย่างเดียวนะนะทุกวันนี้งานมันมีเยอะมากใช่ไหมครับคืองานมีหลากหลายมากถ้าหากคุณทำไอ้เนี่ยไปแล้ว แล้ววันหนึ่งคุณเกิดไม่ชอบมันขึ้นมา คุณอยากจะไปสู่เส้นทางอื่นเนี่ย การที่คุณ ไม่มีใบปริญญาเนี่ยนะครับ อันนี้ผมขอพูดในเคสที่ว่า คุณวันนี้คุณเรียนอยู่นะวันนี้คุณเรียนคุณมีคุณกำลังที่จะมีใบปริญญาคุณเรียนอยู่แต่ว่า คุณไปเกิดความคิดว่าเฮ้ยออกมาซะเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันน่าจะแบบทำให้เราไปได้ไกลกว่าคือเราต้องคิดให้รอบก่อนในรุ่นผมเนี่ยการที่ คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเขา ส่งเสียให้ผมเรียนเนี่ย จบปริญญาเนี่ยถึงแม้ว่าเวลาผมเข้าไปทำงานเนี่ยผมจะรู้อยู่เต็มอกว่าที่ทำงานเนี่ยเขาไม่เขาไม่ถามด้วยซ้ำว่าคุณคุณได้เกรดเท่าไหร่หรือว่าเขาไม่ขอทรานสคริปต์ด้วยซ้ำนะฮะหลายๆบริษัทเลยนะเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะแต่ว่าถ้าใครไปอยู่ทางบริษัทที่เขามีมาตรฐานสูงบริษัทที่ มีระบบระเบียบหรือว่าเบนไปทางสายทางราชการเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นกับท่านแน่ๆนะฮะมีผลมีผลมากๆนะถึงแม้ว่าวันนี้ หลายๆอย่างมันจะมีพัฒนาการไป ค่อนข้างไกลแล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นมานานแล้ว และมันก็จะยังคงเป็นอยู่นะเพราะว่ามันมันเป็นระบบของในประเทศของเรามันเป็นแบบนี้นะครับอ่ะมันมันจะมีหลายเคสนะผมขอแนะนำแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าท่านมีปัญหาอย่างนี้ เราอยู่ปีสอง เราเริ่มทำงาน เราเริ่มทำเหมือนเป็นเป็นงานเสริมอะฮะ เราเริ่มได้ตังค์นะเราเริ่มหาตังค์ได้ละหมื่นหนึ่ง หมื่นห้าสองหมื่นแปดพันอะไรประมาณเนี้ย เราเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ย ไอ้ตรงเนี้ยไอ้การปั้นโมเดลเนี่ยแหละทำให้เราไปได้แน่นอนนะแต่ว่า โอ้ยไปมหาลัยมันต้องเรียนวิชาอะไรไม่รู้เต็มเลย การบ้านก็เยอะนะฮะ ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มนี้นะผมแนะนำเลยเราจะต้องจัดระเบียบนะฮะจัด priority ให้ดี นะครับ เรียนให้มันผ่านนะอย่าให้มันมีปัญหาเรียนให้มันผ่าน แล้วเวลาที่เหลือเนี่ยเอามาทุ่มให้งาน นะครับเพราะสุดท้าย งานนั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะไปได้ไกลนะมันอยู่ที่งานมันอยู่ที่ลูกค้า ยิ่งใครเป็นสายที่ทำงานแล้วมีลูกค้าเนี่ยยิ่งเราได้ผ่านงานเยอะได้เรียนรู้งานจากลูกค้าเยอะเนี่ยเรายิ่งเก่งไวนะเพราะว่ามันคือโลกจริงๆนะฮะการเรียนเนี่ยมันก็เป็น feel ของการเรียนมันไม่เหมือนกันนะ เราเรียนเนี่ยอาจารย์อาจจะใจดีนะเราไปเจอโลกแห่งความจริง ลูกค้าอาจจะขวานผ่าซากนะอาจจะพูดแบบกระแทกหน้าเรากลับมาเราอาจจะแบบ หมด feel ไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีนะดังนั้นโอกาสของการทำงานเนี่ยมาเมื่อไหร่เนี่ยให้คิดไว้เลยว่ามันเป็นเหมือนการจบมหาลัยหนึ่งมหาลัยเลยการทำงานสัก job หนึ่งให้มันจบเนี่ยผมว่า มันจะดีหรือเลวเนี่ยมันจะให้ความรู้ที่แท้จริงกับเรานะมหาลัยเนี่ย ก็ให้ความรู้ดีๆหลายอย่างกับเราให้โอกาสหลายๆอย่างมากมายได้รู้จักเพื่อนบางคนอาจจะ ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะบางคนอาจจะได้แฟนบางคนอาจจะได้อาจารย์ที่ดีอะไรแบบประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมนะผมค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าท่านเริ่มทำงานเป็นแล้วเนี่ยโฟกัสที่งานไปด้วยนะฮะโฟกัสไปเลยนะอาจจะ weight ห้าสิบ ห้าสิบ ไปเลยถึงแม้ว่าจะโดนอาจารย์ด่าแต่ว่ามันจะทำให้เราไปได้ไกลกว่าอย่างแน่นอนเมื่อเราเมื่อเราจบนะครับ อย่างที่สอง สมมุติว่าเรา เรามีปัญหาในกรณีที่ว่า เฮ้ยสิ่งที่เราเรียนอยู่เนี่ย เรารู้สึกว่ามัน ยังไม่ดีอ่านะซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกๆคนที่เรียนอยู่จะเป็นรุ่นเด็ก รุ่นใหญ่รุ่นพี่รุ่นไหนก็ตามอ่ะ มันก็จะรู้สึกไม่ได้ต่างกัน เราเรียนอยู่ที่ที่มันดีแค่ไหนเราก็บ่นอยู่ดีนะ เรา <laughs> คือสังเกตนะนักเรียนนักเรียนของ Right CG มาเล่าให้พี่ฟังเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่แคนาดาคุณจะเรียนอยู่ที่อเมริกาคุณเรียนที่ญี่ปุ่นหรือคุณจะเรียนที่ไทยหรือคุณจะเรียน ที่มหาลัยใดๆก็ตามมาใหญ่เล็กอะ ทุกคนเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันหมด เออเรียนแบบอาจารย์ไม่ได้สอนอะไรเยอะมันเป็นเหมือนกันหมดเลยตีความจากสถิติตรงนี้ว่าเฮ้ยไม่เป็นไร เอาเป็นว่าที่อาจารย์สอนคุณก็ทำให้มันดีนะถือซะว่าเป็นเวที แล้วคุณอยากรู้อะไรเพิ่มอ่ะ มันก็ไปหาตังค์มาเรียนเพิ่มข้างนอก เพราะว่ามันไม่มีอีกแล้วฮะ ในยุคไหนที่ คอร์สออนไลน์มันจะเยอะแบบนี้ หรือว่าคอร์สเรียนข้างนอกมันจะมีให้เราเรียนเยอะขนาดนี้ คุณอยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ยมันมีหมด นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเรียนคุณก็ไปเรียนนะมันก็เป็นมันก็เป็นทางเลือกให้แล้วแต่คนว่าเราชอบแบบใดบางคนชอบที่จะทำงานเพื่อไปเจอเพื่อนร่วมงานไปเจองานจริง ถ้าอันนั้นคือวิธีที่เราถนัดเราก็ทำแบบนั้นนะมันมีทางเลือกอีกมากมายให้เราทำได้นะครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมเนี่ยกะจะมาทำวิดีโอขายของนะฮะกะจะมาขายโปร Unlimit นะครับแต่ว่ามันมีคำถามตรงนี้เกิดขึ้นมาแล้วคลิปนี้มันค่อนข้างยาวแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาขายของในคลิปถัดไปนะในคลิปนี้เนี่ยก็อยากที่จะมาช่วยกัน ให้เป็นความคิดเห็นนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังทำงานหรือท่านที่มีประสบการณ์เนี่ยท่านสามารถที่จะให้ความคิดเห็นไว้ได้นะครับว่าท่านคิดว่ายังไงนะครับคนที่ทำงานอยู่ทางสายนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องจบมหาลัยหรือเปล่านะ จบแล้วดียังไงไม่จบแล้วดียังไง หรือว่าควรที่จะคิดถึงเรื่องใดนะการทำงานกับการเรียนสองอย่างเนี้ย ควรที่จะโฟกัสที่อะไรนะท่านสามารถที่จะให้ข้อเสนอแนะไว้ได้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่ได้มาดูนะครับจะได้ไม่ได้มีแค่เพียงผมพูดอยู่คนเดียวอ่ะสำหรับในวันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากนะครับแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับสวัสดีครับ